เออโอเคโอเคไม่พอเหรอเอายังอยู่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 ปัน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 มีซ้ายมีซ้ายมีซ้ายเฮ้ยไอ้เหี้ย
โอ้ยไปไม่อยากเล่นกับเด็กๆอ้าวหลุดอ้าวหลุด
มีซ้ายมีซ้ายมีซ้าย เฮ้ยอย่าหลุด โอ้ย มันตื่นเต้นจนมันไม่หายใจเลย
เฮ้ยพี่หอยพี่หอย
แล้วแล้วแล้วพี่บอยไอ้เหี้ยไปเหยื่อป่ะเนี่ย เฮ้ย
ทองสวยมาก
สีสวยมากอ่ะเดี๋ยวเราปล่อยนะครับเพราะเราก็เป็นนักตกปลาเชิงอนุรักษ์นะครับอ่ะเนี่ยครับปลาที่แบบสีเขาจะเป็นสีทองนะครับดูตรงหัวเขาเป็นสีม่วงหายากมากนะครับแทบจะไม่มีขายเลยหางก็ยาวแหลมนะครับเวลาเขาโตทีเนี่ยตัวเขาสามารถโตได้แบบตัวหลายกิโลแล้วเนื้อดีมากๆหาดูยากหาทานได้ยากมากเฮ้ยอย่างน้อยมีตัวไว้ที่เราบอกกับพี่ๆที่กระทรวงทั้งหลายเราเป็นการตกปลาสายอนุรักษ์นะครับฝากด้วยนะครับที่ทีมพิธา เอฟ ซี ครับ FC ช่วยเปิดเสรีสุราให้ด้วยนะครับเสรีสุราอ่ะปล่อยครับพี่พลอยปล่อยเลยปล่อยลงหม้ออ่าอย่างน้อยมีสัญญาณครับมีสัญญาณสัญญาณว่าปลามีตอนนี้ลูกมันมาแล้วไอ้ขอพ่อมันหน่อย
อุ้ย โหสงสารเขาแต่ขอพ่อมันหน่อย เป็นคนยังไงอ่ะ
คือตอนเนี้ยมันก็วนอยู่โซนนี้แหละแต่มันกินทุกไม้ เออโอเคโอเคไม่พอเหรอไม่พอต่อครับไม่ต่อเอาแล้ว เอาแล้วอยู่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 เอาแล้วปัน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 มีซ้ายมีซ้ายมีซ้ายเฮ้ยไอ้เหี้ย
โอ้ยไปไม่อยากเล่นกับเด็กๆอ้าวหลุดอ้าวหลุดไปไม่อยากเล่นกับเด็กๆ
มีซ้ายมีซ้ายมีซ้าย เฮ้ยอย่าหลุด มีซ้ายมีซ้ายมีซ้าย โอ้ยเอ็นไม่ตึงเอ็นไม่ตึงคือ
พี่ปล่อยไปไหมอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวให้เขากระโดดลงไปหาเองนะ
ดึงแล้วเบ็ดหย่อนอย่างเงี้ยไอ้ลูกตุ้มมันจะปุ๊บไอ้ลูกตุ้มเนี่ยเป็นตัวปล่อยเบ็ด
หูนี้ไม่รู้เป็นอะไร
กิ่วมันจะตอดไม่บ่อยพี่มันจะกลืนเข้าไปเลย
มันเอาเลย
ตัวดำๆมันค่อยไม่ค่อยมีความรู้สึกหรอกค่ะ
ใช่นี่แหละมัน
ขอผมตั้งใจตกปลากันให้
ไปเอามันมา
เฮ้ย
เฮ้ยพี่หอย
ถ้าถ้าโดนเดี๋ยวให้พี่เปรี้ยววัดให้ดีกว่า
นี่ไง
พี่พลอยอาจจะยังไม่ทันแล้วก็ให้พี่พลอยพี่พลอยเอาเข้าไม่เป็นไรให้ให้พี่เปรี้ยวเอาเข้าเลย มันตื่นเต้นจนมันไม่หายใจเลยโดนไหม เฮียนึกว่าปลา วันนี้ก็มาตกปลาที่บางประกงนะครับผมเช่นเคยทีมเราทีม เค เอช เค นะครับจริงแล้วคู่พวกนี้นี่ใส่มาเป็นปีเลยนะครับผมของพี่นี่คือเคยเอาไปอ่าเขาเรียกว่าดังไฟที่อีสานดูนี่ดอกหมดแล้ว
ไฟหลังไฟ เฮ้ดอกหมด
ไม่ว่าจะเก่านานขนาดไหนนะครับมันก็ยังดูสภาพค่อนข้างดีดูใหม่เอี่ยมอยู่เพราะว่าเป็นรองเท้าที่เราสามารถที่จะดูแลรักษาความรักษาความสะอาดหน่อยนี่ก็ดี เราแค่เอากลับบ้านไปสบู่ลงหน่อยก็สามารถที่จะเอามาใส่ใหม่ได้แล้วนะครับใส่ได้กับเอ่อเรียกว่าการแต่งกายทุกอย่างนะครับนักศึกษาก็ได้ใส่สูทก็ได้ขาสั้นก็ได้ฮิปฮอปก็ได้
แต่ข้างหลังก็ไม่ได้
ข้างหลังไม่ได้
ข้างหลังก็ไม่ได้
สาวน้อยตกน้ำก็เรียกว่าใส่ได้กับทุกการแต่งตัวแล้วก็เฮ้ยปลากิน
เฮ้ยปลากิน
โดนป่าวะ
พี่ภูมิ
โดนโดน โอ้ตัวเล็ก
อ้าว
กินได้ไหมเข้มเข้มซ้ายเข้มซ้าย ปล่อยดีไหมพี่พี่เปรี้ยวหรือว่ากิน งั้นปล่อยนะ
ไม่พี่ฉันเป็นคนดีปล่อยปลา
เราเป็นสายตกปลาเชิงอนุรักษ์อยู่แล้วคือถ้าได้ตัวใหญ่เราก็เอาอะสาตั้มเขาทำไงนะเวลาเขาจะพรีชีพปลา
ไง
นี่ก็คือปลาหัวกิ่วนะครับเป็นปลาพรีจิกที่ค่อนข้างจะหายากให้ความรู้ด้วยนะแต่เพราะว่าต้องขอบคุณท้องทะเลไทยนะครับ
ไม่ใช่ไม่เอานุ่มมดเอา
เฮ้ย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 อนุโมทนานะครับ
เอาเนาะ
แล่เนื้อ
แดดที่ดีอ่ะมันต้องแบบป้องกัน ยู วี ได้ด้วย เข้าใจไหม ไม่เข้าใจอ่ะ
ที่ทางบ้านหลายท่านได้ตั้งคำถามไว้นะครับว่าทำไมพี่พลอยไม่ออกรายการเลยพี่พลอยไม่ออกรายการเลย
เข้าใจยัง
คุณเข้าใจหรือยังครับ
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า
เอ้ยนิ้วเพียงขยับได้ห้า
แต่เขาได้รับการบำบัด
เอ้ยยังไง
จนสามารถกลับบ้านได้
เออ
รีบครับรีบเอาครับมีซ้าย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 
เอาเลยเอาเลยมาตัวต้องยังไง
เบียร์ เอาเว้ย สวยเลย
ดูที่สีสวยจังอะ
อ้าว
สีเข้มกว่าเยอะเลยพี่
โอ้โห ดูหัวเขาสีม่วงตัวสีทองโคตรสวยครับเดี๋ยวเราไปทำกินกันที่บ้านไต่เปรี้ยวครับคุณผู้ชมครับไปครับ
ไป อันนี้มันอันนี้ผม
โอ้โห ลืมถ่ายรีวิวครับหิวเกินเหตุอร่อยไม่อร่อยยังไงไปดูคลิปใหญ่กันเลยนะครับผม